Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร CIMB ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge
ชั่วโมงที่2ของเรานะคะอ้อมคิดว่าอ้อมน่าจะเปิดไปให้กับคุณผู้ฟังหลายคนแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็น ทุกวันพรุ่งนี้นะคะเหตุเกิดจากความเหงา ชอบอยู่คนเดียวถูกออกแบบให้อยู่คนเดียวหรือเริ่มต้นกับถามเพื่ออะไรอันดับที่5สำหรับเคลียร์นะคะไล่เปิดกันมาเรื่อยๆส่วนเฉยเมยอ้อมไม่แน่ใจคุณผู้ฟังยังฟังอยู่หรือเปล่านะคะส่วนข้อความของคุณผู้ฟังบอกว่าตอนนี้กักตัวอยู่เพราะเมื่อวานประชุมเพื่อนที่นั่งชิดติดกัน ตรวจเจอโควิดวันนี้ค่ะลุ้นกันต่อไปจริงๆแล้ว ถ้าเราเสี่ยงสูงแต่เราใส่หน้ากากระหว่างเจอกัน แล้วเราไม่มีอาการเราออกมาข้างนอกได้นะคะคุณผู้ฟังไอ้กฎใหม่ถูกไหมที่เขาเป็นความร่วมมือแต่ขอให้ใส่หน้ากากแล้วก็ระวังถ้าคุณไม่มีไข้แล้วก็หมั่นตรวจ ATK แต่ถ้าเกิดว่าที่ทำงานคุณโอเคกับการให้อยู่บ้านกักตัวอันนั้นก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ส่วนคุณผู้ฟังบางคนเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องของ ฝนตก ก็บางคนบอกว่า จริงนะคะก็เรื่องฝนตกเนี่ยตอนนี้ก็ โชคดีที่เป็นปิดเทอมไม่ต้องรับส่งลูกใช่ไหมไม่งั้นน่ะฝนตกเช้าตกบ่ายกันเลยทีเดียวมีความหลากหลายค่ะคุณผู้ฟังก็ส่งกันมาได้นะคะส่วนล่าสุด สำหรับนนทบุรีตอนข่าวต้นชั่วโมงได้ติดตามกันเขาก็ประกาศออกมานะคะว่าบางบัวทองปากเกร็ดบางกลวยเนี่ยเป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยไปแล้วใช่ไหมคะก็ คือหมายถึงว่าก็คงอาจจะต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามข่าวกันอย่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ต้องติดตามอ่ะแต่อ้อมก็เห็นนะใน Twitter เมื่อกี้นั่งไล่ดู จังหวัดนนท์เองก็แบบคืออ้อมว่าคนไทยอ่ะ มีความขี้เล่น ต่อให้ ยังไงอยู่ในภาวะทุกข์ขนาดไหนก็ยังมีอารมณ์แบบขำๆอยู่นิดๆนะบางคน ถ้าถามว่าน้ำสูงเท่าไหร่อ๋อเท่าไหร่จริงๆคำถามเนี่ยเสียงแรกคือน้ำสูงเท่าไหร่ รอเรือใช่ไหมน้ำสูงเท่าไหร่อะน้ำท่วมสูงเท่าไหร่อ๋อสูงเท่าไหร่ คือสูงเท่าไหร่ตัวเองป๊าดคือยังมีอารมณ์เล่นคำนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วพอเห็นภาพเราจะรู้สึกเลยว่านี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงแล้วก็หลายๆคนมีอารมณ์ร่วมกันในความเป็นห่วงแล้วก็ลุ้นด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ เขาเรียกว่าอยู่ในภาวะที่ต้องลุ้นนะว่าบ้านจะน้ำท่วมไหมอ้อมเข้าใจเลยนะเพราะนี่ก็ลุ้นเหมือนกันลุ้นตลอดเหมือนกันเราก็ลุ้นเป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นกำลังใจส่งไปให้กันเท่าที่ทำได้กับคนที่กำลังเผชิญน้ำท่วมอยู่อย่างที่จังหวัดอุบลนี่ก็หนักนะคะหรือว่าภาพเองที่อยุธยาที่ก็ว่าหนักนะในแต่ละที่นะคะคุณผู้ฟังก็จะมีเขาเรียกว่าเรื่องราวของ แต่ละที่ที่แตกต่างกันอย่างล่าสุดนะคะเขาเตือนมาว่า ประชาชนนอกคันกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้ยกของสูง อันนี้กรุงเทพมหานครเตือนมานะคะ ให้ตรวจสอบปลั๊กไฟและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เนื่องจากน้ำทะเลหนุนทำให้แม่น้ำเจ้าพระยายกตัวสูงขึ้น ส่วนนครปฐมก็เลี่ยงสะพานบางสะพานนะคะ เพราะว่าจะไปที่มันติดน้ำถ้าเกิดว่าจะเข้ากรุงเทพให้ใช้เส้นสามพราน อันนี้ก็บอกไว้อย่างนั้น นี่คือประเทศไทยของเราตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของน้ำท่วม ส่วนถ้าเป็นเรื่องของ รัสเซียก็มีข่าวอีกบอกว่าอันนี้น้องออฟบอกนะคะ น้องออฟชัยนนท์ หลังจากประธานาธิบดีรัสเซียประกาศระดมกำลังพลสู้รบทำให้มีชาวรัสเซียหลายคนวางแผนเดินทางหนีออกนอกประเทศสารพัดวิธี แน่นอนออกนอกประเทศมันก็ต้องมีนั่งเครื่องบินถูกไหมคะจำนวนหนึ่ง อีกจำนวนหนึ่งคือล่องเรือจากรัสเซียไปเกาะของสหรัฐ อีกจำนวนหนึ่งนั่งเรือยอชต์ไป ออกจากรัสเซียไปเกาหลีใต้ อีกจำนวนหนึ่งปั่นจักรยานกันเลยจ้ะหนีไปนอร์เวย์คือแต่ละคนก็แต่ละวิธีที่ จะใช้อะเนาะก็ skill การเอาตัวรอดเพราะว่าสิ่งหนึ่งไม่ว่าคุณจะเป็น ชนชาติไหนผิวสีอะไร ขึ้นชื่อว่าสิ่งมีชีวิตอะเราต้องการการอยู่รอดปลอดภัยอะถามว่าจริงๆมนุษย์เราต้องการอะไรสิ่งมีชีวิตอะทั้งหมดอะ กินอิ่มปะนอนหลับ อบอุ่น ใช่ไหมเราต้องการความปลอดภัยคือพื้นฐานทั้งกายและก็ใจเพราะฉะนั้นอะไรที่พึงทำได้ช่วยกันได้ก็ทำนะคะเวลาที่เราเห็นข่าวเกี่ยวกับการเสียชีวิตหรือว่าการถูกล่วงละเมิดอ้อมว่ามันเลยทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดรู้สึกแย่และมีส่วนร่วมมีอารมณ์ร่วมได้ง่ายเพราะอะไรเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่และมันก็ไม่ใช่และมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเป็นนะคะเอาละค่ะคุณผู้ฟังส่วนคนที่ส่งข้อความมาคุยกันทางแอปพลิเคชัน A-Time A-Time ฟังฟินและถามว่า ทำไมเวลาที่เรารู้สึกว่าอยากเห็นแบบคนสักคนอารมณ์ดีแต่ทำไมดูเขาไม่อยากคุยกับเราเลย เราอยากเห็นเขาอารมณ์ดีแต่ดูเขาไม่อยากคุยกับเราเลยโจทย์บางทีมันก็ไม่ได้ยากนะคะ บางทีมันก็ตรงๆเลยก็คือเขาเห็นเราแล้วเขาอารมณ์ไม่ดีกลับมาที่ว่า เราอะทำอะไรให้เขาอารมณ์เสียหรือเปล่าก่อนที่จะอยากเห็นเขายิ้มหรือทำให้เขายิ้มอะหยุดทำให้เขาอารมณ์เสียก่อน บางทีคนเรายังไม่รู้ตัวเลยว่าเนี่ยชอบพูดแบบอันนี้มันเป็นคำที่ทั่วๆไปเลยนะเนี่ยเราอยากทำให้เธอยิ้มเราอยากทำให้มีความสุขก่อนอื่นหยุดทำให้เราทุกข์ก่อนไหม ถูกป่ะคุณผู้ฟังก่อนจะทำให้เราสุขหรือทำให้เรายิ้มหยุดทำให้อารมณ์เราเสียก่อนโดยครั้งที่หนึ่งคือ ฟังเราว่า เราอะทุกข์เพราะเธอพูดอย่างนี้ทุกข์เพราะเธอทำอย่างนี้เขาอาจจะเคยร้องขอคุณผู้ฟังแล้วก็ได้แต่คุณผู้ฟังอะ เพิกเฉยเพราะยืนยันจะทำแต่พฤติกรรมตัวเอง แล้วก็บอกว่าทำไมเขาอารมณ์เสียง่ายจังเขาไม่มีอารมณ์ขันแล้วก็บอกแต่ว่าอยากจะให้เขายิ้ม ก็เขาไม่ชอบสิ่งที่คุณทำเขาเลยยิ้มไม่ออกบางทีต้องกลับไปที่ตัวเองนะคะ อย่าอยากยัดเยียดสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วก็อ้างว่าอยากให้เขายิ้ม บางทีลดสิ่งที่ยัดเยียดลงเขาอาจจะยิ้มออกขึ้นก็ได้ค่ะ
EFM Fandom Live.
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต
และแน่นอนนะคะแฟนดอมของเราเปิดด้อมกันมาเลยมากันทั้งด้อมได้เลยนะคะเปิดสตูต้อนรับแอลลี่ค่ะศุกร์นี้14ตุลาตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งไปจนถึง 4 ทุ่มและเราเปิดเบอร์โทรศัพท์ของเราสำหรับคุณนะคะ 026658373 นะคะเรามาส่งความฟินไปด้วยกันยกด้อมกันเลยกับสินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต add ไลน์เลย @CIMB Personal Loan ค่ะ
EFM Fandom Live.